สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมติดตามในช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวสิผมใช้เบิ่ง ฟ้ามันอาจจะสดใสได้ในกล้องพี่น้อง แต่ว่าจริงๆมันมืดแล้วครับ มืดแล้ว <laughs> กล้องมันปรับแสงนะครับ เพื่อให้สว่างขึ้น นี่ครับบรรยากาศครับ ริมน้ำครับโอ้ยุงกระยอง <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะ สิมาเว้า ข่าวคราวนะครับข่าวดีนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังได้รับทราบกันนะครับสิได้ รู้ช่องทางนะครับช่องทางอีหยังตินะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับที่ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับมื้อนี้ นะครับ อีหยังก็เลขอีหยังก็843บ่นะครับเลขแบงค์ร้อยที่ลูกสาวให้พ่อกรรชัยนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับหลายๆท่านเนาะนะครับ3โตตรงๆพี่น้องเอ้ยนะครับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นะครับส่วนตัวผมหงอยตามเคยครับยังไม่ถึงคิวของผมครับฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาคืน <laughs> นะครับ ก็ยินดีกับทุกๆท่านเนาะนะครับสำหรับท่านใดที่โชคดีโชคหมานอยากจะโอนมาลงมาลัยให้ลูกสาวมื้อแลงนี้ก็พู้นละนะครับช่องทางของบัญชีแม่หน่อยหรือบ่ซั้นก็ ช่องทางพ่อกรรชัยเพิ่นสิไลฟ์สดก็ว่ากันไปเนาะนะครับเพราะว่าได้โชคก็มาจากทางพ่อกรรชัยนั่นแหละ <laughs> นะครับบ่รู้ว่าพ่อกรรชัยเพิ่นถูกหรือเปล่านะครับแต่เบิ่งจากคลิปแล้ววังแลงนี้ว่าวัง4โมง5โมงที่เพิ่นลงคลิปกันเนาะนะครับก็เหมือนพ่อกรรชัยเพิ่นสิบ่ถูกหรือเปล่าพี่น้องบ่เห็นเพิ่นดีใจแหม <laughs> นะครับ นะขนาด เพิ่นอาจจะถูกแหละแต่ผมเพิ่นอาจจะถูกน้อยหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับหรืออาจจะบ่ถูกก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางคนน่ะนะครับ ได้โชคมาแต่ไม่เสี่ยงโชคก็มี นะครับอย่างผมเนี่ยครับ จำได้เลยว่าลูกสาวเนี่ย เว้าอยู่ศรีสะเกษมื้อนั้นว่า จอง จ้างหมอลำปีนี้นะครับอีก 3-4 ปีอีก 3-4 ปี หล้าเป็นสาวสิว่าหล้างามเด้นะเพิ่นว่าเนี่ยผมก็ยังเอามาโพสต์อยู่พี่น้องขนาดผมโพสต์เองผมก็ยังบ่ซื้อพี่น้อง นะครับ <laughs> โพสต์เองผมก็บ่ซื้อ เห็นบ่ครับมันเป็นจั่งซี้ล่ะครับมันบ่ถึงคราว มันยังบ่แม่นดวงของเราพี่น้องมันยังบ่ถึงคราวที่เราสิได้นะครับ บุญพาวาสนาบ่ทันส่งนะครับผู้ใดบุญส่งวาสนาส่งแล้วก็ตามนั้นแหละพี่น้องก็สิได้โชคได้หมานนำลูกสาวนะครับ นะที่นี่นะครับ เว้าถึงเรื่องโชคเรื่องหมานแหละเนาะนะครับก็เว้าเรื่องบุญนำที่นี่นะครับ ผู้ใดได้โชคได้หมานเราอยากจะซื้อบัตรแข็งงานเข้าดาวบ้านลูกสาวเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เต็มวงนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญกับพ่อเอกเนาะเป็นบุญผ้าป่านะครับผ้าป่าการศึกษาผ้าป่าการแพทย์นะครับกับโรงเรียนกับ โรงพยาบาลส่วนตำบลนะครับเห็นพ่อเอกเพิ่นว่าเนาะนะครับที่นี่ช่องทางการ จะมาบอกในเรื่องของช่องทางการซื้อบัตรแข็งนะครับ ล่าสุดพี่หมอนอิงเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะ3ขั้นตอนในการที่จะทักหาพ่อเอกแล้วก็ ติดต่อขอซื้อบัตรแข็งจากทางพ่อเอกเนาะเห็นพ่อเอกเพิ่นบอกว่า ปีนี้นะครับรอบนี้นะครับหมอลำรอบนี้ สิเฮ็ดเป็น บัตรแข็งแต่ว่าหางบัตรเหมือนจะเป็นสคส.ส่งความสุขปีใหม่68นี้นะครับก็อาจจะมีแบบหลังตั๋วอาจจะมีแบบคำอวยพรจากลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับอาจจะมีคำอวยพรจากลูกสาวอุ๋งอิ๋งของเรานะครับเป็นคำอวยพร เนาะอาจจะมีลายเซ็นนำนะครับอาจจะมีรุ่นรางวัลเหมือนกฐินนั่นแหละพี่น้องอาจจะเหมือนกฐินทุกอย่างนะครับแต่คราวนี้การโอนเงินซื้อบัตรเนี่ยนะครับพ่อเอกเพิ่นได้ย้ำนักย้ำหนานะครับว่าเพิ่นได้ร่างบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นบัญชีพ่อเอกคนเดียวถ้าเป็นเรื่องของมาลัยนะครับจะเป็นบัญชีของแม่หน่อยนะครับ นะจะเป็นบัญชีของแม่หน่อยแยกกันนะพี่น้องเพราะว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเนี่ยเพิ่นจะหักค่าใช้จ่ายเหลือเท่าใดก็คือทำบุญนะครับเอาไปเป็นบุญเอาไปทำผ้าป่านะครับเฮ็ดบุญ เนาะพี่น้องที่นี่หลายคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาว่า ติดต่อจั่งใดติดต่อพ่อเอกจั่งใดบ่เคยติดต่อจักเทื่อนะครับบ่เคยติดต่อพ่อเอกจักเทื่อสิติดต่อแนวใด นะครับ สิทักหาพ่อเอกแนวใดส่งสลิปจั่งใดโอนแล้วน่ะสิส่งทางใดนะครับ ผมก็จะมาบอกครับพี่น้อง นะครับหลายคนนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อหาพ่อเอกในทางเพจ Facebook ด้วยนะครับก็คือว่ามันมีเพจปลอมพี่น้องนะครับมันมีเพจปลอมก็เลยอยากจะให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็เลยสิมาแจ้งข่าวสารว่าช่องทางไหนที่มันเป็นช่องทางที่ถูกต้องนะครับพี่หมอนอิงก็โพสต์ไว้อยู่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ให้เฮาเข้าเวลาเฮาเข้าหน้า Facebook นะพี่น้องให้เข้าตรงเนี้ยเดี๋ยวนะครับ เข้าไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยครับ นะเข้าไปที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยนะครับ นี่ฮะ เห็นบ่นะครับนี่ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับผู้ติดตามจะต้องเป็น 2.3 แสนนะพี่น้อง จังจะเป็นของแท้ถ้าเป็นอันอื่นบ่ฮอด 2.3 แสนของปลอมทั้งหมดนะครับพี่น้องของปลอมทีนี้ แล้วเราจะติดต่อทักหาพ่อเอกยังไงในเมื่อมันไม่มีขึ้น Messenger เห็นบ่ ปกติมันจะขึ้นแบบบางเพจที่เขาตั้งไว้ก็จะขึ้นแบบให้กดข้อความส่งข้อความได้แม่นบ่ครับ แต่ทีนี้ของพ่อเอกบ่ขึ้นแล้วที่เขาทักหาพ่อเอกแบบใดนี่เห็นบ่ครับจุดไข่ปลา จุดไข่ปลา3จุดตรงนี้พี่น้องตรงท้ายๆนะฮะ จุดไข่ปลา3จุดตรงท้ายตรงนี้ครับนี่ จิ้มเข้าไปครับ แป๊บนึงนะครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปแล้วนี่เห็นไหมครับ ข้างบนนี่อันแรกเลยครับนี่ ส่งข้อความนี่พี่น้องเห็นไหม ส่งข้อความเห็นไหมครับเนี่ยส่งข้อความอันแรกเลยครับนี่ จิ้มเข้าไปแล้วก็พิมพ์หาเพิ่นโลดพี่น้องพ่อเอกครับซื้อบัตรครับเนี่ยนะครับพิมพ์หาเพิ่นโลดพ่อเอกซื้อบัตรครับ นะครับ10ใบ100ใบก็ว่ากันไป นะครับโอ้ยยุงกัด <laughs> ทรมานเจ้าของเลยนี่นะครับ นั่นแหละครับทักหาเลยครับนะผู้ใดโชคดีโชคหมานตอนนี้กำลังมีเงินมีคำอยากจะซื้อบัตรนะครับถึงจะไม่ได้ไปก็ซื้อได้นะครับร่วมชิงโชคได้นะครับซื้อได้เป็นที่ระลึกนะครับสนับสนุนร่วมทำบุญกับลูกสาวปีใหม่เพื่อจะได้โชคได้ลาภกับลูกสาวต่อๆไปในปีข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับถือว่าสนับสนุนกันไปครับนะ นั่นแหละครับนี่ก็คือช่องทางนะครับ นะพ่อเอกหน้าเพจนะครับหน้าเพจจะมีเด้อพี่น้องหน้าเพจจะมีรายละเอียดเรื่องของบัญชีอยู่เพิ่นแปะแนะนำมาอยู่นะครับเข้าไปเบิ่งได้นะครับ อาจจะบ่เห็นบ่ชัดเนาะพี่น้องนะครับก็เข้าไปได้ครับเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับเฮ็ดตามที่ผมบอกแล้วทักไปหาเพิ่นเลยนะครับ นะขอเลขบัญชีเพิ่นในแชทก็ได้พี่น้องถ้าเพิ่นอ่านนะครับแต่เพิ่นบ่อ่านก็นี่ อยู่หน้าเพจนะครับเพิ่นแนะนำไว้อยู่นะครับไปเบิ่งได้ครับ ชื่อบัญชีเหมือนจะเป็นชื่อเอกวัฒน์นะครับศรีคำนะหรือว่าพ่อเอกนะครับ นะ ธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ นะโอนไปเลยพี่น้องแล้วก็ส่งสลิปให้เพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะจัดส่งบัตรให้นะครับก็บ่รู้ว่าตอนนี้บัตรแล้วหรือยังแต่ว่าเพิ่นเปิดรับแล้วเนาะนะครับพ่อเอกเพิ่นเปิดแล้วเรียบร้อย นะทักหาพ่อเอกได้เลยนะครับงานในวันที่31ธันวาคมนะครับเข้าดาวสอดแจ้งย่ำมือเว้นนะครับสอดแจ้งมาแล้วย่ำมือเช้านะครับย่ำมือเว้นนะครับมีรถแห่อีกนะครับหน่วย2ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ย ม่วนต่อบ่ทันหลับทันนอนบ่ต้องหลับกันเลยทีเดียว นะครับ สนับสนุนกันไปครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผู้ใดอยากจะซื้อก็ทักไปนะครับผู้ใดบ่ทันได้พร้อมก็เดี๋ยวรอมื้อพร้อมก่อนค่อยทักไปซื้อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องมืดแล้วมืดแล้วนะครับสิกลับบ้านกลับช่องแล้วยุงซ้อมแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อ มืดแล้วมืดแล้ว <laughs> สวัสดีครับ